อาหารสิกินสู่พี่สู่น้องเสียสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ก้อย ซอยจุ ย่างเสียห้องไห้ แล้วก็ กินกับผักใส่แล้วก็หนึ่งไก่ นะครับเมนูสุดท้าย กินกับผักใส่อ่อนๆว้ายมาคักแต่พี่น้อง ก้อย ฟัก ผสมซอยที่เด็ด
ถ้าบ่นี่น้ำ
คนแบบอีสาน
ว่าเอาใส่นี่เนาะ
มือคัน เอาละ
ออกไปอยู่ เอา ใบใส่แห้งๆสดน้ำ เอาเนี้ยของเขาเดียว นั่งเขาใส่เขียงไว้ทั้งท่านละกินกิน นั่งแล้วหนุ่ม เขียงแล้ว
กินข้าวแล้วก็ลงทงลงทาไปหาเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกลางทงนี่พี่น้องนี่ กลางทงนา คักๆแน่ๆนี่ ติดห้วยพร้อม ปีนี้ มันจะได้กินหญ้าแทนข้าวอยู่ บ้านผู้น้อยนี่ ให้ว่าแรงคักก็เดือนหาพี่น้องเอ้ย ปีนี้ตกมาปีนี้จะมันขี้ไล่คัก จะได้เข้าใส่กินบ่พี่น้อง ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ในเด้อพี่น้องคันมักซ่องเฉยๆวิถีชาวนาอะคาเดมี่ ขอบคุณครับ